พี่ทับทิมน้องเปเป้
สวัสดีค่ะ วันนี้เราพาน้องเปเป้มาสอบสัมภาษณ์ ก่อนเข้าโรงเรียน ตอนนี้นั่งรอคิวอยู่นะคะ อีกหนึ่งคิว ไม่รู้ว่าวันนี้เปเป้จะต้องเจอบททดสอบอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามารอดูกันนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศ การรอสอบนะคะ
บาชี
ที่เปเป้จะมานั่งมาเรียนที่นี่ อันนี้เปเป้ได้คิวที่เท่าไหร่คะ ได้ไปเลขอะไร เลข6ใช่ไหมคะ เลข6ไหนดูป้ายชื่อหน่อย ป้ายเปเป้ได้คิวที่6เดี๋ยวรอคุณครูเรียกทดสอบนะ ตอนนี้เปเป้ก็สอบสัมภาษณ์เสร็จแล้วนะคะ เขาขอมาเล่น สนามเด็กเล่นของที่โรงเรียนใหม่ก่อน เขาก็พาเดินชม สนามเด็กเล่นของโรงเรียน เดินไปไหนครับเปเป้ <laughs> ครับผม เดินตามพี่ทีมไปเร็ว พี่ทีมจับน้องด้วยน้องกลัวลูก จริงครับ แหละ ค่อยๆเดิน เดินมาเลย เดินมา ลองก้าวลงมาสิครับ ก้าวลงมาเลย เดินลงมา เดินมา เดินมา เก่งมากครับ มาลงบันไดตรงนี้
สไลเดอร์สไลเดอร์
หนูลงบันไดเถอะ หนูไม่ต้องลงหรอกสไลเดอร์
อยากลงเหรอ
ลอดใต้อุโมงค์ไหนอะครับ โน่นตรงนั้นมีน้ำตกด้วยเห็นเปล่า เนี่ยน้ำตก เห็นน้ำตกไหมเอ่ย เล่นอะไรครับ
เดี๋ยวแป้งนี้เข้านี่เลยนะ
อันนี้มันเป็นอะไรอะ ให้โยกเยกอะค่ะ พี่ทับทิม ชิงช้า พี่ทับทิมชอบเลยสมัยเด็กๆชอบมาเล่นใช่ไหมคะ เด็ก ตอนนี้เด็กๆก็เล่นกันสนุกไม่เลิกกันสักทีเลย เด็กๆคนอื่นที่เขามากลับกันหมดแล้วนี่ยังไม่เลิกเล่นกันเลย สนุกกันใหญ่เลย ไหนทับทิมอวดโรงเรียนหนูหน่อยสิอันนี้คืออะไรคะ
น้ำตก
น้ำตกไหลลงไปนู่นเลย แล้วฝั่งนู้นก็มีสระว่ายน้ำให้เด็กๆได้เล่นกัน แล้วตรงนั้นก็มีหมู่โจรเรือสลัด ให้เด็กๆได้ปีนป่ายแล้วก็มีภูเขา ส่วนฝั่งนี้ก็มีต้นไม้ มีปีนป่าย ให้เด็กๆได้ฝึก การทรงตัวใช่ไหมคะ โอ้ส่วนเปเป้ก็อยู่ทางนู้นเลย เดี๋ยวนี้ไม่กลัวแล้ว เมื่อกี้แรกๆมาเล่นยังกลัวอยู่ ตอนนี้ไม่ต้อง เรียกแม่กับพี่ทับทิมไปช่วยแล้ว ส่วนพี่ทับทิมทำอะไรคะ ทรงตัว เดินทรงตัว
เดินส่งตัว
ตอนที่หนูเรียนมีเดินทรงตัวแบบนี้ไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มี
แต่ให้เด็กเดินเอง
ให้เด็กเดินเอง
แม่มาแย่
เปเป้ลงมาแล้วโหเหงื่อท่วมเลยครับเปเป้ <laughs> ไปเล่นไหนอีกครับเปเป้ ไปเล่นสระว่ายน้ำเหรอครับ อะไรอ่ะ อันนี้คือสระว่ายน้ำของที่โรงเรียนมีน้ำพุด้วย แต่ก่อนพี่ทับทิมก็เล่นนะสไลเดอร์อันนี้ใช่ไหม เล่นสระว่ายน้ำแล้วก็เล่นสไลเดอร์ด้วย
แต่น้ำเขาไม่ได้ค่ะ
อันนี้น้ำเขายังไม่ได้เปลี่ยนถ่าย มันเลยดูสีขุ่นๆหน่อย ให้เด็กๆได้ฝึกว่ายน้ำ เอาการเอาตัวรอดใช่เปล่า
อยากเล่นน้ำ
อยากเล่นน้ำเลยอะ คิดถึงสมัยเรียนเลย
อยากเล่น น้ำอ่ะ
ส่วนตรงโน้นก็เป็นสนามเด็กเล่นอีกหย่อมหนึ่ง ตรงทางตึกสีเขียวนี่เป็นโรงอาหารของเด็กๆ เด็กๆสนุกกับการเล่นน้ำแล้ว วันนี้พอยังคะ กลับกันแล้วเนาะ เดี๋ยววันที่1เรามากันใหม่ ต้องมาพาพี่อะไร พี่เปเป้ไม่ใช่เลย พาน้องเปเป้มามอบตัวที่โรงเรียน ใช่ไหมคะ งั้นคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจ พี่ทับทิมแล้วก็น้องเปเป้ ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ช่วยกันกดแชร์ กดติดตามนะคะ เด็กๆ ขอบพระคุณครับ บ๊ายบาย